ค่ะวันนี้หมอก็จะมาสอนวิธีการเช็ดตาและก็นวดตานะคะ เพื่อลดการเกิดกุ้งยิงและลดอาการตาแห้งค่ะ เนื่องจากการเกิดกุ้งยิงเนี่ยเกิดจากการที่มีแบคทีเรียสะสมอยู่บริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็หากเราไปขยี้ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อเป็นตุ่มหนองเกิดขึ้นเรียกว่ากุ้งยิงนะคะ การเช็ดตาก็จะช่วยลดแบคทีเรียสะสมที่อยู่ตามเปลือกตานะคะ ก็จะช่วยลดการเกิดกุ้งยิงได้ แล้วก็การนวดก็จะเป็นการกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมัน เพื่อช่วยลดอาการตาแห้งได้ด้วยค่ะ ค่ะวิธีการเช็ดแล้วก็นวดตามีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมผ้าอุ่นหรือว่าเจลอุ่นนะคะ วางประคบที่เปลือกตานะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ หลังจากนั้นล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยปลายนิ้วก้อยกดนวดไปบริเวณขอบตานะคะ นวดไปไล่จากหัวตาจนถึงหางตา ทั้งหนังตาบนและหนังตาล่างนะคะ หลังจากนั้นให้เตรียมไม้พันสำลีนะคะ ชุบน้ำอุ่น หากใครที่ มีอาการติดเชื้อที่เกิดจากการกุ้งยิงหรือเปลือกตาอักเสบ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องผสมน้ำอุ่นกับแชมพูเด็กนะคะ โดยใส่ภาชนะบรรจุเล็กๆ หยดแชมพูไปประมาณ 2-3 หยด คนให้เข้ากันโดยไม่ต้องให้เกิดฟองมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฟองมากอาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาได้ หลังจากนั้นใช้ไม้พันสำลีจุ่มลงน้ำอุ่นเปล่า หรือว่าน้ำอุ่นที่เราผสมแชมพูเด็กไปแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเปลือกตาล่าง เช็ดตามขอบตาล่างนะคะ เช็ดตามขอบตาบน หลังจากนั้นก็หลับตาแล้วก็เช็ดตามขนตาค่ะ ไล่จากหัวตาไปจนถึงหางตา โดยทำ ทีละข้างนะคะ โดยจะทำวันละ ครั้งตอนเช้า หรือ 1 ครั้งตอนเย็น หรือถ้าใครขยันกว่านั้นอาจจะเป็น 2 ครั้งเช้าเย็นก็ได้ค่ะ ค่ะ วิธีการพวกนี้นะคะก็จะช่วยลดการเกิดกุ้งยิงไม่ให้เป็นซ้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการตาแห้งได้ด้วยค่ะ